อยากแก้เช็คเก้าศูนย์สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้นะแกก็ไล่มา ตามสเต็ปไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราลองดูแกลงตรงนี้ไปไว้กองตรงนี้นิดนึง เนี่ยอย่างที่บอกเลยแปลงนี้นะคะ ต้นในพวกบางแหล่ต้นเห็ดหมาอะไรเงี้ยเต็มแต่ว่าหญ้าจริงๆติดพื้นเลยค่ะ โอ้ย อะไรอะนะ อ๋อหิน เออเห็นละปานหิน นี่ไงได้ยินเสียง ใบมีดอยู่ครบคานอยู่ดีโอเค ปกติ ไม่มีอะไร ใบมีดฟันมา แปลงนี้มันมีหินด้วยค่ะ ตกใจหมดเมื่อกี้ นี่แหละแล้วก็ลากยางลอยด้วยแล้วก็นี่แหละเหตุผลที่เขา น้าแก ต้องเอาเรือสูงขึ้นไม่อย่างนั้นนะ หลายเรื่อง หินมันเป็นหินแบบหินลอยหินหินจมหินแบบเนี้ย ตรงนี้ก็หินนะคะเนี่ยหินหินเลยตรงนี้ ก้อนเบ้อเลย ไม่ได้ลากยางตรงนี้ก็ลอย น้าแกบังเวิร์ดแล้ว ไม่เพ้อ เสียก็ซ่อมพังก็ซื้อใหม่จบ ให้ทำงานได้พอ อ๋อแกหลบไม้ ทิ่มตาด้วยนะบอกเลย ลากยางตรงนี้มันไหลมาจากไหนเลย มัน ไอ้ไม่ใช่ลากยางกิ่งยางต้นนี้มาจากต้นไหนก็ไม่รู้ สงสัยต้นนี้หรือเปล่า มันร่วง ไม่กวาดนะคะไม่กวาดนะแกพ้นเลย จบฟันเลย ง่าย ง่ายกว่าง่ายกว่า ไม่ต้องกวาดให้เสียเวลานะคะ รากยางมันไอ้ไม่ใช่รากยางกิ่งยางมันไม่ใหญ่ด้วยฟันไอ้ไม่ฟันไม่เป็นไรมันกรอบเลย ตรงนี้ นี่นะคะยังลื่นอยู่เห็นไหมร่องรอย การลื่นอยู่ ทีเนี้ยถ้าแกไม่กวาดพอดีนะตากล้องต้องเนียงห่างเพราะว่าเดี๋ยวมันมันฉูดมันกระเด็นมาโดนอันตราย เวลากิ่งไม้มันโดนเครื่องฟันเครื่องตัดหญ้ามันมันมันกระเด็นไปไกล แล้วมันไม่รู้ทิศรู้ทางด้วยนะคะมันฉูดไปทีทีหนึ่งอันตรายมาก พูดก็พูดนะแต่กล้องนี่นินทาเขาเก่งจริงเลย ตั้งแต่ถ่ายคลิปมาเนี่ยพูดมากขึ้นเยอะเลยค่ะ ถ้าอยู่บ้านนี่ไม่ใช่คนพูดนะเงียบ พูดไม่เป็น แต่แปลกพอถือกล้องปุ๊บ องลง พูดมากขึ้นมาทีเหมือนเหมือนเก็บกดอ่ะ พูดไปเรื่อยเลย ยุงเยอะมากค่ะ นี่ตากล้องเหมือนเหมือนอาบยากันยุง สรุปกลายเป็นว่าอ่าแปลงนี้นะคะจากตอนแรกที่น้าแกบอกว่าอ่าเราบอกน้าด้วยว่าเออให้วิ่งห้านาทีน้าแกเปลี่ยนใจนะคะน้าแกวิ่งทั้งหมดเลย วิ่งหมดเลยนะคะเพราะว่า แกบอกว่าเดี๋ยวรอบหลังมาจะได้ต่อเลย ถ้าวิ่งห้านาทีแกต้องมาเก็บใหม่โอเคเข้าใจค่ะเข้าใจอันนี้ในคนขับแล้วแต่คนขับเลยว่าเขาจะทำแบบไหนนะคะ เนี่ยค่ะก็วิ่งไปไม่มีอะไรแล้วค่ะ เรื่อยๆเดี๋ยวเราพบกันคลิปหน้าด้วยนะคะยักษ์ใหญ่เจ็ดเก้าศูนย์ขอบคุณที่เพื่อนที่กดติดตามนะคะ แต่กล้องผิดพลาดไปขออภัยด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ทุกๆคอมเมนต์นะคะ ตอนนี้ก็คือให้น้าแกลากลากไปไม่มีอะไรละ วิ่งไปเรื่อยๆเดี๋ยวช่วงบ่ายนี่คือ ออกจากตรงนี้นิดนึงไปลุน ปรับที่ให้เขาหน่อยคือเขาจะสร้างบ้านฝั่งตรงข้ามแปลงเนี้ย นิดนึง เขาเขาจะสร้างบ้านจะ ให้เราไปปรับที่ปรับทางให้หน่อย จะตีผังวางเสาอะไรของเขาเนี่ยค่ะ บอกไว้ตั้งแต่หลายวันแล้ว พอดี ตากล้องบอกเดี๋ยวให้เข้ามาตรงนี้ก่อนค่อยเข้ามาทีเดียว เพราะว่า มันจะได้แบบงานทีเดียวนะคะถ้ามาปุ๊บแป๊บสองชั่วโมงสาม ชั่วโมงสองชั่วโมงไม่ถึง ชั่วโมงสองชั่วโมงมันก็แบบเออขาดทุนนะแกรถไม่ต้องนั่นอยู่ออกมานี่ทำงานทีเดียวก็ช่วงบ่ายก็ออกไปทำตรงนู้น จบค่ะ ง่ายๆกันการมางาน ก็เหมือนอย่างที่บอกถ้าออกไปตรงนู้นทีเดียวก็ หมายถึงออกจากบ้านมาตรงนั้น โอ้ เสียเวลานิดนึง แต่เขาก็โอเคเขาบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวเข้ามาวันไหนก็ แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเราพบกันคลิปหน้านะคะยักษ์ใหญ่เช็คเก้าศูนย์ขอบคุณเพื่อนๆที่กดติดตามนะคะ ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ทุกๆคอมเมนต์ จอก่อนจอก่อน จอก่อนจอก่อน ธุระ